ไอการเลี่ยมกรอบพลาสติกเนี่ยเป็นอะไรที่มันดูยากนะครับเพราะฉะนั้นพระที่อยู่ในกรอบเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างจะดูยากใช่ไหมครับขนาดเรามีพระตัวเปล่าใช่ไหมเอามาส่องดูเนี่ยเรายัง ก้ำกึ่งก้ำกึ่งใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ <coughs> เหรียญที่น่าสงสัยก็คือว่ามันมีลักษณะของการถอด แล้วก็มีลักษณะของ บล็อกแกะสด ซึ่งเออถ้าเราไปตีเก๊เลย มันก็ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยใช่ไหมครับดังนั้นการศึกษาสะสมพระเครื่องเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็คือว่ามันต้องไม่มีข้อสงสัยไม่มีข้อวิตกกังวลข้อที่ เอ๊ะมันจะแท้หรือเปล่าหรืออะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเพื่อนๆดูออกบอกได้อธิบายเป็นเพื่อนๆก็สามารถที่จะอธิบายความแท้เท็จของเหรียญที่สะสมได้เช่นกัน อย่างที่บอกครับเวลาเราเจอเหรียญเจอพระอะไรที่ที่เรา รู้จักนะ เราก็สนใจใช่ไหมโดยเฉพาะที่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่มัน แพงนะระหว่างเหรียญแพงกับเหรียญเก่าเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกอะไรนะครับไปเจอ ไปเจอเหรียญเก่า กระบวนการผลิตเนี่ยเป็นแบบบล็อก ข้างกระบอกบล็อกข้างเลื่อยนะกับ เหรียญที่ราคาแพงๆนะอย่างเหรียญปู่เอี่ยมเหรียญหลวงพ่อกันอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะเลือกอะไร ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เลยร้อยทั้งร้อยจะเลือกเหรียญแพงเพราะว่าเหรียญแพงเนี่ยเรารู้จัก พอเรารู้จักปุ๊บนะเราก็คิดว่ามันจะแท้ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่เหรียญแท้ <laughs> คือวิธีการดูเนี่ยอย่างที่บอกว่าหนึ่งเราดูหูเหรียญใช่ไหมครับดูหูเหรียญว่า หูเหรียญเนี่ยมีร่องรอยของการถอดหรือเปล่ามี มีรอยยับของหูเหรียญหรือเปล่านะครับแล้วก็สองเรามาดูว่าลักษณะของเหรียญเนี่ย เส้น เส้นต่อยันมันมีไหมความคมชัดของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วทีนี้ก็ไล่ดู ไล่ดู องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราอาจจะไม่มีเหรียญที่มาเทียบ มาเรียนรู้แต่ หนึ่งองค์ประกอบบนพื้นเหรียญเนี่ยมันจะตอบคำถามเราไม่ว่าจะเป็นการลงรมดำใช่ไหมว่าเป็นรมดำร้อนยุคเก่าหรือว่าเป็นรมดำร้อนแบบใหม่ใช่ไหมครับแล้วสองก็คือกระไหล่ใช่ไหมพอดูพวกนี้เสร็จเราก็มาดู กายภาพของเหรียญว่าลักษณะของเหรียญที่มีอายุ ห้าหกสิบ ปีเนี่ย การตัดเหรียญเนี่ย มันเป็นอย่างไรขอบตัดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกับวิธีการดูช้างนะครับ ถ้าคุณดูช้างทั้งตัวว่ามันเป็นช้างดูม้าทั้งตัวว่ามันเป็นม้า เราก็จะรู้แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเราไปจับส่วนใดส่วนหนึ่งใช่ไหมไปจับหางช้างไปจับขาช้างไปจับหูช้างไปจับงาช้างแล้วบอกว่ามันคือช้างเนี่ยอธิบายยังไงคนที่เขาไม่เห็นเนี่ยไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจใช่ไหมก็เช่นเดียวกันกับ การที่เราเรียนรู้ศึกษา เมื่อเราเรียนรู้ศึกษาเนี่ย ไอ้ของที่เขา ทำออกมาเลียนแบบเนี่ยทำออกมาเพื่อที่จะมาเอาเงินเราเนี่ย เพื่อนๆคิดว่า เขาเริ่มทำกันเมื่อไหร่ เขาเริ่มทำของที่ว่า เลียนแบบเนี่ยออกมาเมื่อไหร่ อ่าหลายๆคนก็คงคิดว่า ก็ทำออกมาพร้อมๆกันนะครับ ทำออกมาตอนที่เหรียญเหรียญแท้ออกมามันก็ออกมาด้วย อันนั้นไม่จริงครับ คือตราบใดที่มันยังไม่มีมูลค่าทางทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับคนทำเก๊เขาก็ไม่ทำหรอกเพราะว่าอะไรหนึ่งคุณต้องแกะบล็อกใหม่ใช่ไหมสองพอแกะบล็อกใหม่ทำแม่พิมพ์คุณต้องเอาเหรียญไปตีใช่ไหมเอาเหรียญไปตีแล้วก็ต้อง พิจารณาดูว่าเหรียญที่ตีเนี่ยนะมันสามารถที่จะ ขายได้หรือเปล่านะสามารถที่จะ พรางทำให้คนทั่วไปเนี่ย ซื้อยอมเสียเงินซื้อได้หรือเปล่า อย่างที่ผมบอกว่าต้นทุนการผลิตเหรียญเนี่ยหรือว่าเป็นพระผงเนี่ย ต้นทุนผลิตก็อยู่ที่ ไม่เกินสามบาทหรอก ใช่ไหมไม่เกินสามบาทแต่พอมาแพ็คมาพกอะไรเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็เอาส่งเข้าสู่ตลาด พอส่งเข้าสู่ตลาดล่ะใช่ไหมมูลค่าของมันก็เพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปตามสถานที่ก็เหมือนกับอะไรเหมือนกับที่ เพื่อนๆดื่มน้ำส้มคั้น ถ้าซื้อน้ำส้มคั้นข้างถนนใช่ไหมก็ยี่สิบสามสิบ ใช่ไหมครับหรือกาแฟก็เหมือนกันยี่สิบสามสิบแต่พอเข้าไปอยู่ในห้างเข้าไปอยู่ในร้านที่แบบ stand alone เนี่ยราคาจากยี่สิบสามสิบก็เป็นห้าสิบ เป็นร้อยใช่ไหมครับเพื่อนๆเคยเคยดื่มกาแฟสตาร์บัคใช่ไหมเออทำไมสตาร์บัคมันถึงขายแก้วละเป็นร้อยได้ นั่นนะครับนั่นก็คือส่วนประกอบที่ทำให้ มูลค่าของ สินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็เช่นเดียวกันกับการผลิตเหรียญของเกจิคณาจารย์เหรียญพระเครื่องในวงการสะสมเนี่ย เขาจะเล่นพระที่ พิมพ์ลึกคมชัด ใช่ไหมแล้วก็กระไหลอยู่ครบ ใช่ไหมความสมบูรณ์ของของเหรียญเนี่ยพอมาเจอเหรียญที่ปั๊มซ้ำเหรียญที่มีกระบวนการผลิตที่ error เนี่ย เขาก็มองว่าเป็นเหรียญเก๊ซะส่วนใหญ่แต่คนที่สามารถจะแยกแยะได้โดยอาศัยความเข้าใจและมาประมวลผลออกมาว่า มันน่าจะเกิดจากสาเหตุผิดพลาดอย่างนู้นอย่างนี้มันก็เลยทำให้ เหรียญนั้นถูกกล่าวขวัญอย่าง กรณีที่ เป็นเรื่องเป็นราวกันก็คือว่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังที่อาจารย์โอ๊ตบางแพเนี่ย เอามาให้ชมว่ามันเป็นเหรียญอีกบล็อกหนึ่งเป็นบล็อกที่น่าแปลก น่าแปลกไปกว่าบล็อกที่เล่นหากันในปัจจุบัน ใช่ไหมครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ค้นพบเหรียญนั้นอยู่เพียงห้าเหรียญ จ้ะแต่ทีนี้ บางกลุ่มบางคนเนี่ยเขาก็ยังไม่เชื่อ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆรู้ไหมว่า ในการสร้างเหรียญเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีการถอดพิมพ์แล้วก็มาสร้างในวาระอื่นๆอีกอย่างเช่นเหรียญเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยที่ว่าสร้างครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยแล้วต่อมาต่อมาเนี่ย ปรากฏว่ามีหลายบล็อกหลายแม่พิมพ์มีการถอดมีการแกะใหม่ ซึ่ง ใช่ไหมข้อมูลต่างๆเนี่ยในในการศึกษาสะสมพระเครื่องเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่กระจุกอยู่ในกลุ่มเล็กๆใช่ไหมหลายๆคนนี่เขียนบทความเขียนอะไรขึ้นมา โดยที่ว่ามีเหรียญอยู่เหรียญเดียว พอมีเหรียญอยู่เหรียญเดียวก็ใช้เหรียญองค์นั้นน่ะเป็นเป็นศูนย์กลางของข้อมูลทั้งหมด ใช่ไหมครับครั้นพอมีเหรียญอื่นมาที่หน้ามันไม่เหมือนเนี่ย เขาก็เหมาไปว่ามันเก๊มันเก๊ ซึ่ง อันนี้แหละคือพื้นความรู้ความเข้าใจ